พุทโธ พระธรรมเทศนาโดย หลวงปู่ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ใจเป็นอย่างไร ใจผู้ร้ายนักโทษก็มีใจทุกข์ใจยาก ใจสัตว์เดรัจฉาน ใจผีนรกก็มี ใจพระอินทร์พระพรหมก็มี ใจท้าวพระยามหากษัตริย์ ใจเศรษฐีคหบดี ใจคนสวยคนงาม คนมั่งมีสีสุข คนที่ไม่ทุกข์ไม่จนก็มี ใจนายร้อยนายพันนายจอมพล จอมพลก็มี ใจมันเป็นได้ทั้งนั้น จะว่าอย่างไรเลือกดูสิ พวกเรามานี่อยากได้อะไร ศาสนาเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าด้วยสรณะที่พึ่งของเรา ตัวเราก็ได้บวชได้ฟัง การบวชเราได้รับศีล ท่านก็ได้บอกแล้วว่าอะไรเป็นที่พึ่งของเรา ไม่ได้บอกอื่น ท่านไม่ได้บอกว่า ข้าวของเงินทอง สรณังคัจฉามิ พ่อแม่พี่น้อง สรณังคัจฉามิ ตึกร้านอาคาร สรณังคัจฉามิ ไม่มีใครเคยรับอย่างนั้นไม่ใช่หรือ มีแต่พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เท่านี้ไม่ใช่หรือ ทีนี้ทุติยัมปิก็เป็นรอบสอง ตติยัมปิก็เป็นรอบสาม สรณคมนังนิธิตัง ก็หมดเท่านี้เป็นที่พึ่งของเรา นอกนั้นไม่มี พึ่งนั่นพึ่งนี่ก็ไม่ได้ ข้าวของเงินทอง ตึกร้านอาคารก็พึ่งไม่ได้ บิดามารดาปู่ย่าตายายก็พึ่งไม่ได้ ข้าวน้ำโภชนาหารก็พึ่งไม่ได้ นับประสาอะไรตาหูจมูกแม้ตัวเราเองก็พึ่งไม่ได้ ขาดพระพุทธเจ้าองค์เดียวพึ่งไม่ได้ ขาดพุทโธพระพุทธเจ้าองค์เดียวพึ่งอะไรได้เล่า ทำไมเล่าพึ่งไม่ได้ ไม่มีพุทธะก็พึ่งไม่ได้ พุทธะแปลว่ารู้ ไม่มีความรู้พึ่งอะไรได้ล่ะ เราทำอะไรก็พึ่งได้ เราปฏิบัติไม่ได้ก็พึ่งไม่ได้ อยากได้ก็ไม่ได้ เราไม่ได้ปฏิบัติไว้ ทำไมพึ่งไม่ได้เล่า พุทธะคือความรู้ ไม่มีความรู้ก็พึ่งไม่ได้ อุปมาเหมือนคนตาย เคยเห็นคนตายไหม คนตายทำอะไรได้ พึ่งอะไรไม่ได้เพราะไม่มีพุทธะ เข้าใจไว้ข้อนี้ ขาดพระพุทธเจ้าองค์เดียว ตาก็มีอยู่ หูก็มีอยู่ ปากก็มีอยู่ หูก็คือหูกระทะ ปากก็คือปากตะกร้า อย่างนี้ว่าอย่างไร ทำอะไรเป็นนี่แหละพุทโธจำได้หรือยัง พุทโธธัมโมสังโฆ เป็นที่พึ่งของเรา เราท่านทั้งหลายอยากได้บุญกุศล มารู้จักบุญกุศลหรือยัง ได้บุญหรือยัง เห็นบุญหรือยัง ไม่รู้เลยหรือ มาไกลแสนไกลเหนื่อยยากลำบากมาแล้ว ไม่รู้จักบุญจะเอาบุญตรงไหนเล่า บุญอยู่กับศาลานี้หรือ อยู่กับป่านี้หรือ ยังไม่ได้หรือนี่ ต้องโอปนยิโก น้อมเข้าภายในตน ปัจจัตตังรู้เฉพาะตน บุญเป็นอย่างนี้ ลักษณะของบุญคือใจเราดี ใจเรามีความสุข ใจเรามีความสบายเย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นวาย นี่แหละบุญมีหรือยัง ใจเราดีหรือยัง ดูที่ใจของเรา ใจไม่ดีจะเฮ็ดได้บุญยังไง ใจดีหรือยังล่ะ ดูสิ ดูใจของเราเอง ต่อไปนี้ฟังธรรมอย่าฟังแต่เสียง ฟังที่ต้นของมัน นั่งฟังธรรมเอาบุญเอากุศล เรามานั่งตรวจดูบุญของเรา นั่งให้สบายสบาย เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง วางท่าสง่าผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อกายของเราสบายแล้ว ระลึกถึงที่พึ่งของเรา คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ที่กราบที่ไหว้ที่สักการะบูชา ให้ระลึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พระธรรมอยู่ในใจ พระอริยสงฆ์อยู่ในใจ เชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วนึกคำบริกรรมว่า พุทโธธัมโมสังโฆ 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 สามหน แล้วให้รวมเป็น พุทโธพุทโธอย่างเดียว หลับตางับปากเสียระลึกเอาในใจ พุทโธคือความรู้ ระลึกเข้าไปในใจลิ้นก็ไม่กระดุกกระดิก ระลึกเอาในใจของเรา พุทโธคือความรู้อยู่ตรงไหน แล้วตั้งสติไว้ตรงนั้น ตาที่เพ่งดูที่ตรงนั้น หูก็ฟังไปที่ตรงนั้น ดูเพื่อเหตุใด ฟังเพื่อเหตุใด เราอยากได้ยิน เราอยากรู้ เราอยากเห็นว่าบุญกุศลมันเป็นอย่างไร บาปมันเป็นอย่างไร สุขมันเป็นอย่างไร ทุกข์มันเป็นอย่างไร นี่เราอยากรู้ เรามาทำบุญได้บุญหรือยัง ให้ดูจิตของเรานี่แหละคือพุทธะผู้รู้ พากันกำหนด รู้ว่าผู้รู้อยู่ตรงไหนแล้วตั้งสติตรงนั้น เพ่งดูไปตรงนั้น พอจิตสงบดีมีความสุขความสบายเย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นไม่วาย นี่คือความสุขความเจริญมาให้ในปัจจุบันและในเบื้องหน้า ดูที่จิตของเราอย่างนี้ เรามานี่ก็ต้องการความสุขความเจริญ ต้องการความสุขความสบายเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นไม่ใช่อื่นสุข ไม่ใช่อื่นสบาย นอกจากจิตของเราสุขจิตของเราสบาย ฟังดูสิ ฟังกันให้พึงรู้ให้พึงเข้าใจ ว่าพวกเราทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้ อกุศลเป็นอย่างไร คือจิตมันไม่สงบ จิตมันไม่ดี จิตไม่ดีมันก็ทุกข์ยาก วุ่นวายเดือดร้อน นี่แหละนำสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยาก ในปัจจุบันและเบื้องหน้าพากันพิจารณาดู มีบางคนทำอะไรอะไรขาดทุนขาดรอนเป็นหนี้เป็นสินกันเพราะเหตุใด บางคนทำงานทำการก็ไม่ดี หาอะไรก็ไม่ดี เพราะอะไร มันไม่ดีตรงไหนเล่า นี่แหละคนทั้งหลายเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองก็ไม่ดี วุ่นวาย ดูดินฟ้าอากาศภูเขาเหล่ากอก็ไม่ได้มีอะไร นั่งดูสิ นั่นเราทำมาหากินอะไรก็ขาดทุนขาดรอน หาอะไรก็ทุกข์ยากลำบาก อะไรทุกข์อะไรยาก ข้าวของเงินทองหรืออะไรทุกข์อะไรยากให้นั่งดู แต่ก่อนเราไม่มีโอกาสจัดทำบุญทำกุศล เวลานี้เราทำได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ดูสิ มันขัดเขินอะไร ขาดตกบกพร่องสิ่งใด ให้หาตรวจน้ำใจของเราดู การที่ขาดทุนขาดรอนก็เพราะอันนี้ คือจิตของเราไม่ดี เมื่อจิตของเราไม่ดีก็ทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน เมื่อจิตเป็นอย่างนี้ก็ทำให้ขาดทุนขาดรอน เมื่อจิตไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดี หาอะไรก็ไม่ดี การงานก็ไม่ดี ทำมาหากินอะไรก็ไม่ดี ราชการก็ไม่ดี ค้าขายก็ไม่ดี ครอบครัวก็ไม่ดี ชาวบ้านร้านตลาดประเทศชาติก็ไม่ดี จิตเราไม่ดีเท่านี้ ดูสิ ภรรยาสามีก็ทะเลาะกัน จิตไม่ดีว่าอย่างไรล่ะ ดูให้รู้จัก นี่แหละมันเป็นเพราะเหตุนี้ให้ดู เมื่อจิตไม่ดีแล้วให้รู้จักนึก พุทโธ พุทโธตัดเสีย